สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชั่นนะครับผม หรือว่าพลัมที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเอง ห้องนี้จะเป็นห้องรองสุดท้ายเลยนะครับ ชั้น สิบเจ็ด เฟสสอง เฟสสองก็คือเฟสที่อยู่ด้านหน้าเลย ตึกแรกเลย ใต้ตึกจะมีเซเว่นนะครับ อ่าโครงการนี้จะอยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตครับผม ห้องนี้ชั้น สิบเจ็ด ขนาดห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตร เป็น type หนึ่งห้องนอนนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลยครับผมอ่าตัวเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีให้ตามที่เห็นเลยนะครับ ใช้แต่ของดีทั้งนั้นครับผม ก็จะมีโซฟาหนังครับไซส์สองที่นั่งอ่ะตู้เย็นแบบ สอง ประตูนะครับ แล้วก็มีตัวไมโครเวฟเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีแอร์ตัวมิตซูอินเวอร์เตอร์ให้ หนึ่ง เครื่องครับ พร้อมกับโต๊ะทานข้าวนะครับ อย่างดีเลย แล้วก็มีเก้าอี้หนัง สาม ตัว ชั้นวางทีวีอ่ะทีวีอ่ะติดไว้ในห้องนอนนะครับผม แล้วก็ตัวหิ้งพระถ้าไม่ต้องการเราสามารถถอดออกให้ได้ครับผม แล้วก็ตัววิวห้องอาจจะเป็นวิวของตัวห้างเซ็นทรัลเลยครับ เรียกว่าออกจากโครงการไปเลี้ยวขวาก็จะเจอสามารถเข้าไปในห้างได้เลยครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับ ห้องนอนเนี่ยอาจจะมีที่นอนพร้อมฟูกไซส์ห้าฟุตนะครับ ตัวที่นอนเนี่ยพอดีขาเตียงนะครับ ให้ดูขาเตียงอ่ะคนเช่าเดิมเขาทำหัก ซึ่งพอเอาออกมาแล้วเราก็วางไว้เท่ากับว่าเตียงเนี่ยมันจะไม่ได้สูงมาก แต่มันสามารถใช้งานได้ปกติอ่ะอันนี้ต้องให้ดูก่อนว่าเตียงมันเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวฟูกนอนเนี่ยเจ้าของใช้ตัว ที่นอนดาลพิโออย่างดีเลยครับ หนานุ่มมากดูดวิญญาณสุดๆ แล้วก็ทีวีครับจะเป็นทีวี ห้าสิบ นิ้วติดตรงนี้เป็นตัวสมาร์ททีวีครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราติดตั้งอินเทอร์เน็ต มันก็จะสามารถแชร์ Wi-Fi เข้าทีวีได้เลยครับ ในห้องนอนก็จะมีแอร์ Daikin Inverter ให้ หนึ่ง เครื่องนะครับ แล้วก็ ตู้เสื้อผ้าอันนี้โครงการให้มานะครับ เป็นแบบ built-in เลยสูงชนฝ้าเป็นบานสไลด์สองบานเปิดครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มา แล้วก็มีกระจก บานใหญ่เลยอ่าแล้วก็ตัวฉากกั้นอาบน้ำอันนี้โครงการไม่มีให้นะครับ เจ้าของติดเพิ่มมานะครับ ฉากกั้นอาบน้ำตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่อง พลัมเซ็นทรัลสเตชั่นหรือว่าพลัมที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ เฟสสองชั้น สิบเจ็ด ครับผม ห้องนี้เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบและสวย ตามคลิปวิดีโอนี้เป๊ะเลย ปล่อยเช่าเพียงเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม